นิคมสหกรณ์พร้าว ยินดีต้อนรับครับ นิคมสหกรณ์พร้าวได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตการทำงานของบุคลากร โดยได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานมาอย่างต่อเนื่อง
นิคมสหกรณ์พร้าว มุ่งมั่นส่งเสริมให้บุคลากรสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน นำทีมโดยนายสมนึก หน่อแก้ว ผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์พร้าว โดยเปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ภายใต้หลัก สี่ ประการดังนี้ หนึ่ง สะอาด เริ่มต้นจากสภาพแวดล้อมที่สะอาด เพราะความสะอาดคือรากฐานของสุขภาพที่ดี และการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำหลักการ ห้า ส มาประยุกต์ใช้ ประกอบกับการจัดการพื้นที่อย่างเหมาะสม สอง ปลอดภัย ความปลอดภัยในสถานที่ทำงานคือสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งการป้องกันอุบัติเหตุ การเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน และสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยร่วมกัน จะส่งผลให้คนทำงานเกิดความเชื่อมั่นและไม่มีความวิตกกังวลในระหว่างการทำงาน สาม สิ่งแวดล้อมดี สิ่งแวดล้อมที่ดีคือสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นพลังแห่งการฟื้นฟูทั้งทางกายและใจ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นต่อสถานที่ทำงาน ว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดมลพิษ ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนทำงาน สี่ มีสุขนิสัย สุขนิสัยที่ดีคือกุญแจสู่ชีวิตที่ยั่งยืน ส่งเสริมสุขนิสัยที่ดีให้เกิดขึ้นในทุกวัน ผ่านกิจกรรมการออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพ มุ่งเน้นให้คนทำงานมีสุขภาพแข็งแรง มีขวัญกำลังใจ และสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นิคมสหกรณ์พร้าวได้ดำเนินโครงการภายใต้แนวคิด Green and Clean for Well-being โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน
โดยกิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการได้แก่ กิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในอาคารสำนักงาน เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่น ลดความเครียด ส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี และกิจกรรมแยกขยะก่อนทิ้ง ส่งเสริมการจัดการขยะอย่างถูกวิธี
นิคมสหกรณ์พร้าว ร่วมใจคัดแยกขยะ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
แก้วครับ
กระป๋องค่ะ ขยะทั่วไปค่ะ
ขยะเปียกครับ ขยะอันตรายครับผม
นอกจากนี้ นิคมสหกรณ์พร้าวยังได้ส่งเสริมความสัมพันธ์ในองค์กร ผ่านกิจกรรมสุขสันต์วันดีวันนี้วันเกิด กิจกรรมปลูกผักปลอดภัย ส่งเสริมการบริโภคอาหารที่ปลอดสารพิษ กิจกรรมพี่สอนน้อง ส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันภายในองค์กร กิจกรรมสืบสานป๋าเวณีปี๋ใหม่เมือง เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมล้านนา ร่วมกิจกรรมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย สร้างความร่วมมือที่เข้มแข็ง พัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน
ด้วยความตั้งใจและร่วมแรงร่วมใจของบุคลากร นิคมสหกรณ์พร้าวยังคงมุ่งมั่น เดินหน้าสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สู่การเป็นองค์กรที่น่าอยู่ น่าทำงานอย่างยั่งยืนต่อไป
พวกเราทำแล้ว
ทำอยู่
ทำต่อ
ทำต่อ
นิคมสหกรณ์พร้าว Green and Clean for Well-being เฮ้